เพิ่งมารู้ว่าตัวเองเป็นออทิสติกในตอนที่เราอายุ
ใช่ 24 ตอนนี้25เนาะคือมันเหมือนเด็กไม่รู้จักกาลเทศะค่ะคิดยังไงก็พูดอย่างนั้นไม่รู้ว่านิยามการพูดแบบนี้มันสามารถตีความหมายได้กี่นิยามแล้วคนทั่วไปตีนิยามคำนี้ว่ายังไงเด็กกลุ่มนี้มักจะ
24 ครับ อา
detect ยากค่ะคือน้อยมากที่จะ detect ได้ตั้งแต่แบบ 5-6 ขวบเพราะว่าพัฒนาการเขาแทบจะตามวัยและทักษะทางสังคมเขาเพิ่งผ่านมาได้แค่6ปีเองอะกว่าจะมาเจอส่วนมากก็10กว่าทั้งนั้นบางทีก็มาแบบเออเลย
อืม
first jobber เลย
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเอิญเป็นออทิสติกหรือว่าเอิญเป็นลักษณะอุปนิสัยที่เอิญโตมากับครอบครัว
เราอาจจะไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ค่ะเราอาจจะแค่เห็นว่าเขาเป็นเขายังไงแบบไหนเท่านั้นเองแล้วถ้าแบบว่าเพื่อนเขาแบบบอกเราว่าแบบเขาแยกไม่ได้อะเราก็แค่มีหน้าที่บอกเขาตรงๆเพราะว่าการที่เรารู้ว่าเพื่อนคนนี้เป็นออทิสติกหรือว่าถูกเลี้ยงดูมาอย่างไม่เหมาะสมอะมันไม่ได้นำไปสู่การช่วยเหลือเพราะว่าในโลกการทำงานจริงๆหรือในห้องเรียนจริงๆอะเราก็มีเพื่อนที่ไม่เข้าหูเข้าตาเราอะ
อืม ครับ อืม อืม
แต่สุดท้ายเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันเพราะนั่นคือโลก โลกมันคือความไม่สมบูรณ์แบบที่มาอยู่ร่วมกันแล้วมันเติมเต็มซึ่งกันและกันดังนั้นการที่มีเด็กออทิสติกหรือเด็กพิเศษขึ้นมามันอาจจะดูต่างอย่างมีนัยสำคัญแต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าเขาไม่ดีพร้อมในฐานะความเป็นมนุษย์ถ้าเกิดว่าเราถือว่าตัวเองเป็นคนที่สมบูรณ์พร้อมอะช่วยชี้แนะนิดนึง
อืม ครับ
<laughs> อย่าเพิ่งผลักเราออกเพราะคนที่สมบูรณ์พร้อมมันคือคนที่ต้องช่วยเหลือคนอื่นเนาะไม่ใช่คนที่ผลักคนอื่นออกไป
ใช่ ใครชอบรายการนี้ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับ